ชุดกี่โมงลูก
สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ
พรหมลิขิตหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเราจะเล่นมายากลเปลี่ยนเสื้อนะครับ
พรหมลิขิตใช่ไหมครับประมาณทุ่ม 15นะพรหมลิขิต
ดูดีนะครับ
พรหมลิขิตให้เจอหรือไม่ให้เจอ
การเล่นมายากลเปลี่ยนเสื้อนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะเอาแว่นมาตรงนี้นะครับดูดีนะครับ
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเด็กๆของเรา ในรุ่นปัจจุบันนี้
หนึ่ง หลักการเล่นนะครับเล่นไม่ยากนะครับเล่นไม่ยาก
โรงเรียนลาซาลขอต้อนรับ ศิษย์เก่าท่านผู้ปกครอง
เสื้อเราสีขาวอยู่ใช่ไหมครับเราจะหมุนตัวก่อนนะครับหมุนตัวหนึ่งรอบดูนะครับหนึ่ง
ที่เคยเป็นศิษย์ เมื่อ10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้วครับขอต้อนรับ
สอง
ขอ
ตอนนี้เสื้อสีขาวอยู่นะครับ
ต้อนรับ ทุกท่านเลยครับที่
หนึ่ง สอง
มาในงานเลี้ยงสังสรรค์ ในปีนี้ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่มาในงานนี้สนับสนุนกิจการของโรงเรียน
เอ๊ะขยับคาง
ด้วยดีมาตลอด ประชาสัมพันธ์รถที่เข้ามาจอด
โอเคครับขอบคุณครับ
ในโรงเรียน